ตั้งศูนย์ล้อ NISSAN Frontier toe in toe out ได้อยู่แต่ camber ก็พอได้ขนาดนี้ ถือว่าไม่น่าเกลียด caster ก็พอได้อยู่ ผิดไปหน่อยนึง น่าจะเป็นลูกหมากล่างหรอไม่แน่ใจ ล่างก็บูท มีช่างแก้มาหลายคนแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย แต่ก่อนรถนี้น่าจะดึงขวา เขาเลยแก้ตัวนี้มา
อืม
ความจริงตัวนี้ไม่ต้องใส่หรอก เอาแม่งเป๊ะเลยอ่ะแล้วก็ตั้งข้างบนเอา
อ่า
ลูกหมากแน่นแล้ว น็อตพวกนี้เราล็อก พวงมาลัยซึมแล้วเนี่ยซ่อมมันไม่จบ แต่พวกนี้แทบไม่ต้องยุ่งกับมันเลย ใจต้องเปลี่ยนหมากบนหมากล่างอ่ะมุมมันไม่ได้ครับมุม
อ๋อครับ
มันจะกินยางตัวนี้ กินข้างใน
ฮะ
แต่ยางเส้นหลังที่กินเมื่อกี้มันเป็นบูทปีกนก
ใช่ครับ
บูทปีกนกมันหลวมมันเลยกิน
คือลูกหมากยังไงก็ต้องเปลี่ยนเนาะ
ครับบนล่างอ่ะ
ครับ
เติมพอได้อยู่ข้างหลัง มาที่นี่ไม่ได้ผมซ่อมโหดหมดเยอะเลยโม ครับ มา รุ่นนี้ซ่อมบ่อยซ่อมจนจำน็อตได้ทุกตัว ไอ้นี่ศูนย์เขาลืมมาออกเนี่ยพลาสติกต้องเอาออกเอาทิ้งไปเลย กันน้ำไอ้ฟองน้ำอ่ะ
นะ
เขารองตอนประกอบหม้อน้ำสมัยโรงงาน